เล่าปัญหาชีวิตคู่ เพิ่งประกาศเตรียมลาวการบันเทิงไปหมาดๆสำหรับแพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตรที่ตอนนี้กำลังถูกจับตามองเรื่องความรักอย่างหนัก หลังเจ้าตัวโพสต์ข้อความระบายปัญหาชีวิตคู่กับน้องฟอร์ดแฟนหนุ่มรุ่นน้องระบุว่า ดิฉันไม่มีอะไรจะพูดนอกจากอยากบอกว่าดิฉัน รักแฟนคนนี้ของดิฉันมากๆมากเสียจนบางทีดิฉัน ก็แอบคิดแทนและแอบปกป้องเขาในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งเขาอาจไม่ได้คิดหรือมองมุมเดียวกับดิฉัน กับแฟนดิฉันไม่เคยห่วงเขาในเรื่องอะไรจะห่วงก็แต่ความใจกว้าง และความเกรงใจคนอื่นของเขาจนหลายครั้งความใจกว้าง และความเกรงใจที่ว่าก็นำความลำบากใจมาให้กับตัวของเขาเองกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนี่ก็เป็นเพราะความเป็นห่วงแฟนดิฉันอาจไม่ได้มองแบบเดียวกันกับที่ดิฉันกำลังมอง และรู้สึกเป็นกังวลอยู่ตอนนี้ จริงๆก็สักพักหนึ่งแล้ว การให้พื้นที่กับคนอื่นอย่างเกินขอบเขต ในที่สุดท้ายมักนำปัญหา และความไม่สบายใจมาสู่ชีวิตคู่ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ ที่ทางเป็นเรื่องที่ควรต้องคำนึงถึงการให้เกียรติและการนึกถึงหัวอกหัวใจ ของคนที่รัก เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะก็เมื่อเราตัดสินใจเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกแค่ว่าความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์จะยั่งยืน และงดงามก็ต่อเมื่อเราเข้าใจขอบเขตและความชัดเจนของมัน เมื่อเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติเคารพหรือแม้แต่ไม่พยายามล้ำเส้นไป ในจุดที่เกินเลยต่อความชัดเจนของสัมพันธ์ ที่มีอยู่มันก็เท่านี้เองค่ะดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นคนค่อนข้างมีเหตุผลต่อทุกเรื่องในชีวิต รวมถึงเรื่องของความรักเช่นนี้ก็ด้วยปลอจนถึงตอนนี้ดิฉันก็ยังรักแฟนของดิฉันนะคะ ล่าสุดระหว่างแพรรี่กำลังไลฟ์สดขายของเจ้าตัวได้ปล่อยโฮพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่า เวลาเกิดเรื่องอะไรไม่เคยมีใครมาเซฟความรู้สึกดิฉันให้มันร้องค่ะทุกคนให้มันร้องออกมา รู้สึกดีจริงๆที่ดิฉันได้ร้องให้ได้พูดดีกว่าเก็บไว้คนเดียว แต่ดิฉันจะร้องให้อย่างน้อยก็ไม่ได้ร้องให้คนเดียวอย่างน้อย ก็มีเพื่อนมี FC หลายคนที่เข้ามาดูไลฟ์ดิฉัน งานนี้แฟนๆ คงต้องส่งกำลังใจให้แพรรี่กันรัวๆ และเอาใจช่วยให้เคลียร์ปัญหาคาใจกลับมาแฮปปี้กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ